ขอรบกวนทีมงานหลักผักดีฟาร์มนะครับคลิปนี้เฮาจิตัดต่อเอาใจพ่อแม่พี่น้องที่ได้ เงินค่าเก็บเกี่ยวนะครับรายละ พันบ่เกิน20ไร่20,000นะครับมื้อนี้ฮ้อยเอนกเพิ่นว่ามีออมาฝากอีก ชุดเก่าคือสิขายไปหลายโตแล้วนะครับ พี่อเนกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีราคา ใดแน่มื้อนี้
ราคาเบาๆเลยครับมื้อนี้
ครับผมชุด
มีแต่ของดีๆครับ
20,000มีตัวใดแน่ หมื่นซื้อเหลืออยู่3ตัว ตัวใดแน่
หนึ่ง ครับหนึ่ง สองสามเนี่ยครับ
อ๋อ3ตัวนี้นะ
ครับ20,000เลยซื้อ
20,000ซื้อยังอยู่ 3ตัวนะครับคลิปนี้
ครับบ่อน ครับบ่อนเว้าเหรียญนี่ครับก็ของไม่เลยครับนั่น
ครับผม ครับผม
แดงหนึ่งขาวหนึ่งสีกาบไลหนึ่ง
สีหยังก่อนอ่ะ
สีกาบไลครับเพื่อนนี่สีฮาน
สีฮาน
กาบ
ครับนี่
เนี่ยครับสามตัวตัวละ20,000ขายได้ครับ มันหลายตัวอีกจังน้อยก็ได้
ผมมักแม่นี่ได้ผมเดี๋ยวผมขอเบิ่งแม่นี่ก่อนแม่นี่ทรงสิแก่อายุหลายแล้วนะครับ
เนี่ยครับ20,000 ครับ
ใกล้ขึ้นผสมแล้ว
พร้อมความทับนะครับ
นี่ครับผม ครับผมตลาดนี้อยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับคลิปก่อนเฮาทายอยู่ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับคลิปนี้อยู่ตลาด โคกศรีวาปีนะครับพ่อแม่พี่น้อง30,000 บาทนะครับ30,000 เอ้ย20,000 บาทมีอยู่3ตัว
สามโตครับ
ครับผมตลาดร้อยเอ็ดตลาดบ้านหันถามหาฮ้อยเอนกได้นะครับจากเบิ้งเลือดร้อยกับไปบ้านหันเบิ้งในสนามแล้วไปเบิ้งบ้าน กับราคา30,000 บาท
ตัวดีๆครับ
ไอ้20,000 บาท3ตัว เบาๆลงมานะครับ17,500 3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้คู่ละ35,000เลือกเอาตัวใดก็ได้ ครับผม
ตัวนี้มันกี่วันมันสิเห็นได้
หนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้าหาโตกันยังบ่ทันถึงแสนนะครับเอาทางปุ่น2ตัว40,000เอาทางพี่ 35,000นะครับ
กลับมาใส่กันครับ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวจุดทางหลังกำลังตัดต่ออยู่นะครับ ครับผมใกล้ๆเพิ่นส่งได้นะครับทีมงานหลักผักดีฟาร์ม เอาถ่ายนำกันมา4-5 ปีแล้วนะครับ ตลาดนี้เขาถ่ายทำอยู่ว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับผมต้นนี้สวยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าแพงเอาแดงไว้ก้อนนี่ละเฮ้า 17,500นะครับ แนะนำว่าให้แนมดีๆแล้วก็เก็บไว้เทละโตแดงคู่กัน หาลังเทือเอาไป
ลูกซีไว้ตรงนี้ครับนี่ ลูกซีไว้ครับ
นี่ครับ สวยๆได้มันนี่ สามโต ทางพุ่นเดอาบัดนี้14 15 16
15 ครับแมน
14ก็คือ14,000 15,000 16,000นะครับ
ครับครับ
16กับ14 30,000 45,000ชุดนี้45,000บ่ทันต่อ
ครับบ่ทันต่อครับต่ออีกก็ลงอีก
ครับผม
ผมมามันพ่อเสืออยู่นะครับมันมีแต่อันนี้หัวหลุนธรรมชาติแบบนี้ครับนี่
ครับ
หัวหลุนครับ เนี่ยครับ15,000นึงครับ16,000 14,000ก็ต่อรองได้ครับว่ามันเอาเลย
ครับ6 7 8มีเก้าโตบ่อามันนี่ มีเก้าโต สาวๆนะครับสาวๆอเก้าโตเลยทีมงานหลักผักดีฟาร์ม ฝากพ่อแม่พี่น้องเอาใจคน งบหน่อยทุนหน่อยนะครับเอาไปคอยพัฒนาเก้าโตนี่ ไล่เบิดไปขันยกเก้าโตนี่หลายปันไหน
ผมหลงด้วยกัน
บ่ <laughs> เดี๋ยวค่อยไล่นะพี่น้องโทรมาต่อนะครับ
ครับครับไล่เทียละเทียเอา
ครับผม ไล่เทียละเทียเอานะครับครับผมเอาอันคู่ชุดพุ่น60,000
ครับครับผม ครับ60,000
อัน
อันนี้45,000เอ้ยนี่เท่าไหร่ล่ะต้นละ75นี่
35,000บวก43โอ้ไล่หลงคือว่า
อะไรลง
<laughs> แสนต้นๆนะครับแสนกลางๆ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวค่อยไล่ราคากันเบิ่งทีมงานหลักผักดีฟาร์มเฮามื้อนี้ได้ของใหม่มาฝากพี่น้อง
ครับ ครับไม่ใช่ของดีๆ
พี่เนกผมขอเบอร์ฝาก
086
086
8555
8555
328
ราคานี่100 โล
ส่งฟรี
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับครับผม
ครับครับผม ครับ ครับ